สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศี ด้วยไพ่ทาโร่ หรือ tarot card เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ tarot card ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุด Rider Waite Tarot เพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมังกรหรือราศีมกร Capricorn ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบ มกราคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่ที่ได้ อัศวินถือดาบ หกถ้วย ห้าถ้วย ราชาถือเหรียญ แปดดาบ ราชินีถือดาบ ห้าดาบ เดธ หกดาบ สามเหรียญ ช่วงนี้ค่อนข้างอาจจะดูเร่งร้อนเร่งรีบหรือใจร้อน บางทีอยากจะได้อะไรก็ได้ บางทีมีสิ่งที่ต้องการอยากได้มานานแล้ว หมายมั่นปั้นมือเอาไว้จะต้องซื้อจะต้องได้ก็คือต้องให้ได้ แล้วก็อาจจะเห็นว่าเป็นช่วงที่ลดราคาหรือว่าเป็นช่วงที่คุ้มค่าในการจะซื้อ หรือในการจะหามาอาจจะเป็นของมีค่าที่สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้ถึงแม้อาจจะ ตกยุคตกสมัยไปบ้างแต่ว่าน่าจะคุ้มค่าดี การเรียนการศึกษา อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างมีปัญหาเล็กๆน้อยๆอาจจะไม่ได้มาก อาจจะเป็นบางวิชาบางสาขาที่ชอบ ได้คะแนนอาจจะไม่ค่อยเยอะ หรือไม่ได้ตามเป้าหมายอาจจะเป็นเพราะว่ารีบทำข้อสอบ หรืออาจจะรีบทำงานส่งหรือถ้าเป็นกิจกรรมก็อาจจะแบบไม่ค่อยตั้งใจ อาจจะเล่นมากเกินไปก็เลยไม่ได้ เอ่อทำให้มันดูดีหรือทำให้ได้คะแนนเพิ่มมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะเป็นอะไรที่ไปช่วยคนอื่นมากเกินไปลืมช่วยเหลือตัวเอง ลืมส่งงานของตัวเองก็ได้ก็เลยอาจจะเป็นไปได้ว่าทำให้คะแนนไม่ค่อยจะดี อาจจะต้องเตรียม ค่าใช้จ่ายสำหรับเอ่อ เรียนหน่วยกิตที่เป็นวิชาเลือกหรืออาจจะ หากิจกรรมอื่นเสริมที่จะได้คะแนนเข้ามาเสริมหรืออาจจะไปสอบซ่อมก็ได้ สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องหรืออาจจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต วิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ สารสนเทศ ระบบสารสนเทศ เทคโนโลยี เทคโนโลยีสารสนเทศ ไอที เอ่อ สถาปนิก เอ่อ สถาปัตยกรรมศาสตร์ เอ่อ ศิลปกรรมศาสตร์ นิเทศศาสตร์ วารสารศาสตร์ สื่อสารมวลชน การเงิน การบัญชี การบริหารการจัดการ วิทยาการจัดการ บริหารธุรกิจและการบัญชี การงานอาชีพ งานก็ค่อนข้างอาจจะต้องมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆไม่มากไม่มาย อาจจะสิ่งที่ทำมาที่ผ่านมาไม่ว่าจะผลิตภัณฑ์สินค้า หรือผลงานค่อนข้างที่จะออกมาดีติดตลาด แต่ก็อาจจะเป็นในกลุ่มเล็กๆ ไม่ได้ขยายใหญ่โต อาจจะต้องมีการลดต้นทุนมาบ้าง ก็เลยอาจจะทำการตลาดหรือขยายการตลาดได้น้อย อาจจะต้องมีการเอ่อเปรียบเทียบข้อมูล หรือดู เอ่อแก้ไขผลิตภัณฑ์ที่ผ่านมาว่าจะต้องมีการปรับปรุงยังไงเพื่อให้คงอยู่ตลาดได้นาน หรืออาจจะเป็นที่นิยมชมชอบมากยิ่งขึ้น อาจจะต้องพัฒนากันไปเรื่อยๆ ไม่รีบไม่ร้อน เพราะบางทีรีบเร่งมากเกินไป แทนที่จะแก้ไขได้ก็อาจจะทำให้ปัญหาเกิดมากยิ่งขึ้น อาจจะต้องมีการเสริมกระบวนการขั้นตอนให้ดูรัดกุมแน่นหนา แล้วก็สินค้าผลิตภัณฑ์มีความคงทนมากยิ่งขึ้น การงานอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกทำในอนาคต นักวิทยาศาสตร์ นักทำห้องแลบ หรืออาจจะเป็นนักวิจัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สินค้า นักปรับปรุงสินค้า หรืออาจจะเป็นนักเก็บค่าสถิติ นักเก็บข้อมูล นักวิเคราะห์ นักแก้ปัญหา เอ่อ หรืออาจจะเป็นนักสื่อข่าว ผู้สื่อข่าว ผู้เขียนข่าว ผู้ประกาศข่าว หรืออาจจะเป็น เอ่อ พิธีกร วิทยากร บรรยาย ให้ความรู้ หรือว่าในด้านการบันเทิง หรืออาจจะเป็นที่ปรึกษานักแก้ปัญหา หรือเป็น เอ่อ พนักงานเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในบริษัทที่รับปรึกษา หรืออาจจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในธนาคาร หรือบริษัทไฟแนนซ์ หรืออาจจะเป็นระดับผู้จัดการ เอ่อ ผู้บริหาร หรืออาจจะเป็นนักวิศวกรช่างที่เกี่ยวกับ เอ่อ โลหะหนักเครื่องจักร หรือพวกเกี่ยวกับช่างเชื่อมช่างยนต์ หรืออาจจะเป็น เอ่ พนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในสถานที่ที่อาจจะเป็นเกี่ยวกับความลับ อย่างเช่นพวกนักสืบ หรืออาจจะเป็น เอ่อ งานของรัฐที่มีความลับ การเงิน เงินรายได้รายรับส่วนใหญ่ก็จะได้รับประจำเป็นงานประจำเป็นรายได้ประจำ ก็อาจจะ ไม่ค่อยเพียงพอกับการใช้จ่ายสักเท่าไหร่ มีทั้งค่าใช้จ่ายจุกจิก แล้วก็ค่าใช้จ่ายหลัก อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายจากการเช่าบ้าน เช่าห้อง เช่าที่พัก ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าขยะ ค่าที่จอดรถ หรืออะไรจิปาถะค่อนข้างที่จะแบบสูงเยอะ หรืออาจจะเป็นหนี้สินที่กู้มาเรียน กู้มาในการตั้งต้นชีวิต หรือกู้มา เอ่อ ใช้ภายในครอบครัว หรืออาจจะเป็นหนี้สินของครอบครัวที่มีมาอยู่แล้วที่ต้องชดใช้ หรืออาจจะต้องมีการหาเงินไปใช้จ่าย ในส่วนของโชคลาภไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่ควรจะลงทุน ไม่ควรจะปล่อยกู้ แล้วก็ถ้ามีหนี้มีสินอยู่แล้วก็ไม่ควรจะกู้หนี้ยืมสินเพิ่มเติม เพราะอาจจะเป็น อะไรที่ต้องจ่ายหนี้กันยืนยาวนาน แม้กระทั่งวัยชราแล้วก็ยังจ่ายไม่หมด หรืออาจจะ เป็นหนี้ที่แบบต้องจ่ายก้อนใหญ่ ต่องวด หรือดอกเบี้ยค่อนข้างจะสูง เพราะฉะนั้นต้องพยายาม เอ่อ ถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆก็ไม่ควรจะกู้ยืมเงิน แล้วก็ไม่ควรจะปล่อยกู้ด้วย เพราะว่าค่อนข้างจะสูญเงินได้เยอะ หรืออาจจะเก็บหนี้ได้ยาก เอ่อ ควรจะวางแผนการใช้จ่ายวางแผนการเก็บเงิน แล้วก็ควรจะต้องหารายได้เสริมบ้าง อาจจะเป็น งานที่เกี่ยวกับการแก้ปัญหา แต่ว่าอาจจะต้อง เอ่อ อาศัยประสบการณ์บ้าง สุขภาพ สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ก็ต้องระมัดระวัง ค่อนข้างที่จะเป็นคน เอ่อ อาจจะ ค่อนข้างแบบพูดอะไรไปหรือทำอะไรแล้วคนไม่ค่อยชอบ หรืออาจจะไปช่วยเขาแล้วทำให้รู้สึกแบบ ถูกว่ากล่าวตักเตือนหรือถูกว่าร้ายว่าสิ่งที่ช่วยไม่ได้มีความต้องการหรือไม่ได้อยากจะให้ช่วยอะไร ก็กลายเป็นว่าทำคุณบูชาโทษ หรืออาจจะแบบว่าไปช่วยแก้ไขปัญหาให้คนอื่น แต่ตัวเองแก้ปัญหาของตัวเองไม่ได้ ก็อาจจะบางทีรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจหรือเป็นทุกข์ใจอาจจะเครียดคิดมากได้ อาจจะ ส่งผลให้กับสุขภาพจิตเสียได้ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรต้องพิจารณาให้รอบคอบ อะไรที่ ควรหรือไม่ควรต้องคิดให้มากๆ แล้วก็อาจจะต้องเอาตัวรอดก่อน แต่ก็อย่าเห็นแก่ตัวแค่นั้น แล้วก็อาจจะต้องพยายามมีการผ่อนคลายออกกำลังกายหรือไปทำงานอดิเรกบ้าง ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรัก คนโสด อาจจะพบเจอเจอในวงของการเรียน หรือระแวกสถาบันการศึกษา หรืออาจจะ เอ่อ แถวที่วงสังคมของการทำงาน หรือระแวกที่ทำงาน ก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่คุณวุฒิวัยวุฒิดูสูงกว่า หรือดูแก่กว่า หรือดูหน้าแก่ หรืออาจจะดูนิสัยแบบผู้ใหญ่ หรืออาจจะดูแบบ เอ่อ หัวโบราณก็ได้ แต่ก็ค่อนข้างที่จะดูล่ำล่ำอวบอวบ หรืออาจจะดู เอ่อ มีเงินมีทอง หรือดูมีฐานะ ก็อาจจะต้องดูดูไปก่อน ค่อยๆคบหาไปดูไป แต่อย่าเพิ่งประกาศสังคม เพราะบางทีอาจจะเป็นไปได้ว่าคบกันแล้วบางเรื่องก็อาจจะแบบเข้ากันไม่ได้ หรืออาจจะเกิดความแตกต่างกันมากเกินไป เพราะฉะนั้นจะต้องศึกษากันไปเรื่อยๆ ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็ค่อนข้างจะมีปัญหากันเยอะอยู่ อาจจะเป็นปัญหาแบบตั้งแต่เริ่มรู้จักกันหรือก่อนรู้จักกันก็ได้มีสะสมกันมาเรื่อยๆ อาจจะเปิดเผยความจริงหรือเปิดเผยเรื่องส่วนตัวแบบไม่ครบ อาจจะยังมีอะไรลับลมคมในอยู่ในใจหรือเปิดเผยตัวไม่หมด อาจจะต้องศึกษาดูๆกันไปเรื่อยๆ บางทีก็อาจจะมีบางอย่างที่ไม่อยากจะพูดอยากจะคุยหรืออยากจะบอก ถ้าพบเจอเจอปัญหาหรือในเรื่องของการทำงานในวงสังคมอื่น ก็อาจจะแบบไม่อยากบอก อยากจะแค่แบบรู้แค่ที่เท่าที่เห็นแค่นั้น หรืออยากจะบอกเท่าที่ที่อยู่ด้วยกันแค่นั้น แต่ก็ยังเข้าใจกันอยู่ แล้วก็ยังพยายามสร้างฐานะ พยายามช่วยกันในเรื่องการเงิน